โลกที่เต็มไปด้วยส้วมหัวคนมันเป็นไวรัสหรือปรสิตก็ไม่มีใครทราบได้มันพยายามจะยึดครองโลก เฮ้ยที แกเชื่อเรื่องส้วมหัวคนไหม โอ้ส้วมอะไรจะมีหัวคนตลกจ้ะ ไปหาเอดีกว่า เอ ไปเอเป็นอยู่ไหนนะ ปวดฉี่สิเข้าห้องน้ำดีกว่า ทำไมเปิดประตูไม่ได้ เอเข้าอยู่หรือเปล่าไม่มีเสียง ไปเอากุญแจดีกว่า
อ้าว ทีเป็นไรเนี่ย เห็นบ่นอยู่ เอาช่างมันเถอะ
1 ชั่วโมงต่อพัก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะได้ยินเสียงอะไร ห้องน้ำก็มืดมาก เปิดไฟฉายดีกว่า เฮ้ยมีใครอยู่ในห้องน้ำไหม เอ้ย อะไรน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอเหรอเอ เฮ้ย เอีย อีปล่อยเอนะเว้ย แกแย่งเหยื่อฉันจะตาย นี่ ใครบอกว่าจะตายฮะ ฉันจะฆ่าแก ลาก่อนนะ
หยุดเดี๋ยวนี้
อะไรนะ ว้า
การเสร็จเรียบร้อย นายยังลุกขึ้นไหวไหมที นี่นายยังไหวอยู่ปะเนี่ย ถ้าไหวก็ตอบสิ ตอบแล้วก็ลุกขึ้นมาสักที ฉันเชื่อว่านายยังไหว ลุกขึ้นมาที
ลุกขึ้นได้อยู่ สิ่งที่นายทำเมื่อกี้เยี่ยมมากเลยนะ เอ้ยอะไรอ่ะ จะตายได้เอ๊ะฉันคิดว่าเราควรหนีนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องหนีก็ได้
ทำไมอ่ะ
นั่นไงบอกแล้วว่าไม่ต้องหนี อาชึบ ได้เลื่อยมาต่อเขียนฟรี
แล้วนี่อุปกรณ์อะไรเนี่ย A T เป็นอะไรกันมากไหม
ก็ไม่เป็นอะไรมากดีแถมได้อุปกรณ์มาเพิ่มด้วย
เดี๋ยวนะเอนายไม่แปลกใจเลยหรือว่าทำไม TK อ่ะมีพลังขนาดนั้น
อย่าไปสนใจเลย
ภาพอะไรกันอยู่เราไปจัดการพวกนั้นกันดีกว่า
จะผมไปก็แล้ว สะสุดีจะเอาไปทดลองก็ได้อยู่
ทีเคฉันขอถามหน่อย พวกส้วมนี่มาจากไหนแล้วทำไมนายมีถึงมีพลังขนาดนั้น หนึ่งเลยพวกส้วมน่าจะมาจาก นอกโลกแล้วก็มายึดครองโลก ไม่ก็มาจาก การทดลองที่ผิดพลาดของนักวิทยาศาสตร์ แล้วมันกลายเป็นปรสิตหรือไวรัสอะไรก็ตามถามฉันว่าฉันไปเอาพลังมาจากไหน นายจำได้ไหมคืนนั้นน่ะที่ฉันออกไปหาของกินกลางดึกอ่ะ ฉันเจอหมวกฟางแล้วมันก็ให้พรพิเศษกับฉัน อ๋อ ตรงนั้น โอ้ จะว่าไปเอหายไปไหนเนี่ย ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ก็เห็นเดินตามกันมาอยู่ อ๋อ อยู่ตรงนั้นเอง อ๋อเอาอีกแล้วเหรอ ตัวอะไรนะ ต้องรีบไปบอกสองคนนั้นซะ
นี่แหละเจ้าส้วม หายไปซะจ้า
เฮ้ย นี่เอทำอะไรอยู่อะ
ก็จัดการส้วมไงไม่เห็นหรือไง
เฮ้ย เฮ้ย เอทีเคฉันเจอตัวอะไรไม่รู้
มันต้องเป็นของฉัน